สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่ทนแล้วขวัญ อุษามณีแฉแรงจ่อดำเนินอดีตพนักงานทำเอานางเอกสาวคนเก่งอย่างขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์ปวดหัวไม่พอแถมยังต้องเตรียมขึ้นโรงขึ้นศาลอีกต่างหากหลังจากที่อดีตพนักงานสาวรายหนึ่งได้ออกจากบริษัทไปแล้วแต่ได้นำทรัพย์สินของบริษัทไปด้วยและไม่ยอมนำมาคืนงานนี้สาวขวัญจึงต้องรีบทำการโพสต์แฉปนเตือนภัยสังคมให้ระวังการแอบอ้างจากหญิงสาวรายดังกล่าวด้วยการแปะภาพของอดีตพนักงานและข้อความผ่านทาง ไอ จี Story ว่าบุคคลที่สังคมควรระวังเนื่องจากอดีตพนักงานคนนี้ได้ออกจากบริษัทและได้นำทรัพย์สินของบริษัทไปด้วยและเพิกเฉยในการนำมาคืนเมื่อทวงถามทางบริษัทจึงต้องแจ้งว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับพนักงานคนนี้ที่ไปแอบอ้างในนามบริษัททางบริษัทขอไม่รับผิดชอบและจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ